Grand Bangkok Boulevard สเตทบางนา ที่สุดของคฤหาสน์บนแลนด์มาร์คใหม่ของบางนา Grand Bangkok Boulevard สเตทบางนา โครงการ super luxury residence ระดับ flagship จาก SC Asset ที่ออกแบบให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จของชีวิต แรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมโมเดิร์นคลาสสิกแบบอเมริกัน ถ่ายทอดผ่านดีไซน์ที่สง่างาม ทรงพลัง และเปี่ยมด้วยรสนิยม ในทุกมิติของพื้นที่ใช้สอยที่ใหญ่กว่าที่เคย โครงการตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ เส้นทางคู่ขนานกาญจนาภิเษกใกล้บางนาตราด เชื่อมต่อสนามบินสุวรรณภูมิ ถนนกาญจนาภิเษกออกมอเตอร์เวย์ และเมกะบางนาได้อย่างสะดวก พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งคลับเฮาส์หรู สระว่ายน้ำ ฟิตเนส และสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ ทุกหลังคือบ้านระดับสเตทที่ออกแบบให้สะท้อนรสนิยมของเจ้าของ ด้วยพื้นที่ใช้สอยกว่า สี่ร้อยสามสิบเก้าถึงห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตร บนที่ดินเริ่มต้นกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา รองรับทั้งห้องทำงานส่วนตัว ห้องดูหนัง ห้องพระ ห้องแม่บ้านแยกส่วน และที่จอดรถสูงสุด ห้า คัน ทั้งหมดนี้เพื่อให้ชีวิตของคุณอยู่เหนือมาตรฐานของคำว่าคฤหาสน์ เพราะทุกความสำเร็จควรคู่กับที่อยู่ระดับ masterpiece สัมผัสชีวิตเหนือระดับได้ที่ Grand Bangkok Boulevard สเตทบางนาจาก SC Asset สแกน คิว อาร์ Code Line Contact เพื่อเข้าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือโทร ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ สอง หก ห้า ห้า แปด เพื่อพูดคุยกับที่ปรึกษาและนัดชมบ้านตัวอย่างได้แล้ววันนี้ Grand Bangkok Boulevard สเตทบางนา A New Landmark of Prestige.
ขออนุญาตนำเสนอท้ายคลิปนะครับ โซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่สำหรับกล้องวงจรปิดจาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท สแกน คิว อาร์ Code เพื่อข้อมูลเพิ่มเติม หรือคลิกลิงก์ใน description เลยครับ